สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลาบหมูนะครับ เป็นการซื้อมาจากตลาดเช่นเคยนะครับ ตะวันไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนนะครับนะ แต่เรากินนั้นนะครับ เอาข้าวเนี่ยกินตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเบื่อนะครับ แปลก อร่อย วันนี้ก็วันอาทิตย์นะทุกคน ของพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะครับ เป็นจันทร์มาทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับ ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องเราทุกคนแบบนี้ จงตั้งใจสู้ทำงาน เพื่ออนาคตของตัวเองและครอบครัวนะครับ พยายามสร้างพลังกายพลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะครับ สร้างกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะครับ เราต้องมีการต่อสู้ในทุกๆวันนะครับ อย่าท้อนะครับนะ ท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับ คนเราจะก้าวเดินไปข้างหน้าก็ด้วยแรงกายแรงใจนะครับนะ กำลังใจสิ่งสำคัญเลยนะครับนะ เนี่ยกำลังใจจากคนในครอบครัวนะครับนะ พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าภรรยานะครับนะ สู้เพื่อคนในครอบครัวนะครับนะ ความสุขมันเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นเองนะครับนะ พอเราทำสำเร็จเนี่ยความสุขเกิดขึ้นแน่นอนครับนะ แต่ถ้าเราทำยังไม่สำเร็จนะครับก็ จงรักษาพลังกายพลังใจไว้นะครับนะ ครอบครัวเป็นสถาบันหลักเลยนะครับ ครอบครัวเนี่ย นะครับ โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย